ธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อนดวงคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายน สองห้าหก ในเรื่องการงานค่ะ
ก่อนที่เราจะไปเปิดดวงเพื่อความแม่น ความปัง ความขลัง อย่าลืมอธิษฐาน แล้วกด Subscribe กดกระดิ่งกันก่อนนะคะ ถ้ากดแล้วไปเปิดดวงกันเลยค่ะ
ช่วงนี้ได้ไพ่สามใบนี้นะคะ แนะนำว่าให้ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพราะว่าท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมและรับมือหากมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ เรื่องงานของคุณนะคะ อาจจะถูกผู้ใหญ่เพ่งเล็งอยู่ หรืออาจจะมีผู้ใหญ่ที่พร้อมจะช่วยเหลือคุณนะคะ คุณต้องทำงานด้วยความรอบคอบระมัดระวังนะคะ พยายามอย่าทำงานผิดพลาดเยอะนะคะ เพราะอาจจะส่งผลถึงขั้นลดเงินเดือน ลดตำแหน่งลงเลยนะคะ คุณต้องใช้ความสามารถของคุณในการต่อรอง เรื่องเงินเดือนของคุณหรืองานของคุณด้วยนะคะ แสดงความสามารถของคุณออกมาให้เต็มที่นะคะ เพราะจะเป็นทางด่วนทางลัดทำให้งานของคุณก้าวหน้าขึ้นได้นะคะ คุณเป็นคนที่รักในการทำงานนะคะ ค่อนข้างมีอุดมคติ มุ่งมั่น ตั้งใจที่จะทำงานอย่างเต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นคุณแสดงความสามารถของคุณออกมาให้เต็มที่นะคะ เพราะว่าคุณสนใจเรื่องงานมากกว่าเงิน ถ้าคุณได้ทำงานที่คุณรักคุณทุ่มเทเต็มที่เลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ แนะนำว่าก่อนนอนให้สวดมนต์นั่งสมาธินะคะ เพื่อที่จะได้มีสติ ทำบุญให้บริจาคเงินให้กับสถานสงเคราะห์คนชรานะคะ และทำบุญให้กับสถานสงเคราะห์เด็กนะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องงานค่ะ ในเรื่องการเงินค่ะ ช่วงนี้ไพ่สามใบนี้นะคะ แนะนำว่าให้ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพราะว่าท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมและรับมือหากมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ เรื่องการเงินอาจจะมีปัญหาการเงินเกิดขึ้นมานะคะ ไม่เหมาะที่จะลงทุนระวังการขาดทุนหรือถูกโกงนะคะ หรืออาจจะถูกลดขั้นเงินเดือน ในช่วงนี้นะคะ จะไปขอร่วมลงทุนกับใครก็ไม่มีใครให้ร่วมลงทุน หรือจะไปขอหยิบยืมเงินก็ไม่มีใครกล้าให้ยืมนะคะ จะค่อนข้างผิดหวังในเรื่องการเงินมาก มีเรื่องที่จะต้องให้ใช้เงินเยอะมากนะคะ ทำให้คุณเครียดคิดมากกดดันหาทางออกไม่ได้นะคะ ช่วงนี้นะคะควรหยุดลงทุน แล้วก็มาวิเคราะห์นะคะ แล้วก็เปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้างนะคะ เพื่อที่จะได้มาแก้ปัญหาวิกฤตการเงินของคุณนะคะ แนะนำนะคะ ช่วงนี้ให้อดทนนะคะ และทำทุกอย่างด้วยความมีสติรอบคอบรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะคะ ให้ไปทำบุญที่โรงพยาบาลเกี่ยวกับโรคหัวใจนะคะ ทำบุญถวายดอกกุหลาบ ถวายน้ำให้วัดนะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องการเงินค่ะ ในเรื่องสุขภาพค่ะ ช่วงนี้ได้ไพ่สามใบนี้นะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะมีการไปซื้อประกันนะคะ เพื่อที่จะอัพสิทธิพิเศษเพิ่มขึ้นนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณจะมีอาการปวดแขนปวดขาเกิดขึ้นนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบควบคุมคนอื่น หรือถูกคนอื่นควบคุมอยู่หรือเปล่าคะ ทำให้คุณรู้สึกเครียดไม่มีอิสระนะคะ คิดมากวิตกกังวลค่ะ แล้วลองสังเกตว่าช่วงนี้น้ำหนักขึ้นหรือยังคะ ถ้าขึ้นมาเยอะ แนะนำว่าควรดูแลสุขภาพนะคะ กินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างจะเครียด มีเรื่องวิตกกังวลนะคะ คิดมากอยู่ตลอดเวลานะคะ มีเรื่องอะไรควรเคลียร์นะคะ สิ่งที่ค้างคาใจไว้นะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้คุณเกิดอาการเครียด ไมเกรน ความดัน วิตกกังวลเกิดขึ้นด้วยนะคะ แนะนำนะคะว่าให้ไปทำบุญกับเด็กกับมูลนิธิเด็กนะคะ ทำบุญปล่อยปลานะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องสุขภาพค่ะ ในเรื่องความรักค่ะ ช่วงนี้ได้ไพ่สามใบนี้นะคะ ในเรื่องความรักนะคะ คุณค่อนข้างเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง มีความหนักแน่นนะคะ แต่บางครั้งก็เอาแต่ใจนะคะ พยายามลดอารมณ์รุนแรงลงนะคะ เพราะอาจจะเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นนะคะ ทำให้ผิดใจกันนะคะ ถ้าคุณใช้สติและใช้ความรักคุยกันนะคะ จะเป็นช่วงที่ความรักช่วงนี้จะค่อนข้างแฮปปี้นะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ถ้ามีคนต่างประเทศนะคะ เข้ามาเพื่อจะขอเป็นแฟนนะคะ คนนี้จะค่อนข้างจะเปย์หนักมากเลยนะคะ แนะนำนะคะว่าคุณอย่าคิดไปเองว่าที่ผ่านมาก็ทำแบบนี้ก็เห็นอดทนกันได้นะคะ ความอดทนมีขีดจำกัดนะคะ ความรักคุณควรใช้ความรักดูแลกันและกันนะคะ เพื่อที่ความรักจะได้เข้มแข็งและแข็งแรงนะคะ แล้วจะมีโอกาสที่จะสมหวังนะคะ ก่อนนอนนะคะ ควรสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ แล้วคุยกันด้วยเหตุและผล คุยกันด้วยความรักนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ
อยากรู้ดวงชะตาล่วงหน้าแบบส่วนตัว เพื่อวางแผนอนาคตและหาทางแก้ปัญหาล่วงหน้า ถ้าใช่นะคะ ติดต่อแอดไลน์ด้านล่างและทักหาหมอธัญญาได้เลยค่ะ อยากรู้ดวงล่วงหน้า อย่าลืมกดติดตามและแชร์ให้หมอธัญญาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปดูดวงต่อไปค่ะ